วันนี้เราจะมาทาน MK ค่ะบอส
โอ้โห MK ที่ไทย
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
อยู่ที่ลาวค่ะ
<laughs> เรามาที่ลาวเราก็เท่าไหร่เนาะแล้ววันนี้เรามากี่คน4
ใช่ค่ะ วันนี้มา4คน
เดี๋ยวเราจะลองไปเทียบให้ดูเนาะว่าเราแบบ save ไปเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อ่ะหนึ่งบาทก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมมา MK
เป็ดย่าง
อ่า
อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 50% ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ตหรือเว็บไซต์ sabaidee-market.com ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการใหม่ของเรานะคะ กับรายการ CEO GO A LAOS ค่ะ
อ่า
วันนี้อายกับบอสนะคะ ก็ยังอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ
ฮะ
วันนี้เราจะมาทาน MK ค่ะบอส
โอ้โห MK ที่ไทย
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
อยู่ที่ลาวค่ะใช่
<laughs> เรามาที่ลาวเราก็ต้องมาลองมากินที่สาขาที่ลาวดูว่ารสชาติเป็นยังไงใช่ไหมไงตอนนี้เราอยู่ที่สาขาไหนน้องไง
ใช่ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา2ค่ะ
อ๋อแล้ว
ซึ่ง
ปกติมีกี่สาขาเอ่ย
ปกติที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะ มี3สาขาด้วยกันค่ะ
อืม
สาขา1นะคะ อยู่ที่บ้านนาคำเมืองศรีโคตรบองค่ะ และที่นี่ที่เราอยู่นะคะ
อืม
เป็นสาขาที่2นะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทคนิคลาวเยอรมันค่ะ
มีจุดเด่นอยู่ที่อยู่ใกล้กับริมโขงเลยเนาะใช่ไหมแล้ว
กับริมโขงค่ะ แล้วก็สาขาที่3นะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้าไอเต็กค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่ามี3สาขา มีทั้ง
ใช่
แยกออกมาเปิดเดี่ยวเลยกับ
ใช่
เปิดอยู่ใต้ห้าง
ใช่ค่ะ
นะก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะว่าจะไปทานที่ไหน
ใช่ ใกล้ที่ไหนก็ไปทานที่นั่นได้เลย
โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอะไรบ้างน้องไง
เราจะมารีวิวดูว่าเมนูอาหารที่นี่กับทางฝั่งไทยแล้ว
อ่าฮะ ฝั่งไทยเหมือนกันไหม
ใช่ แล้วก็ราคา
ราคาต่างกันเท่าไหร่เนาะแล้ววันนี้เรามากี่คน4
ใช่ค่ะ วันนี้มา4คนเดี๋ยวจะมาดูว่า
เราดูว่า เรากินกัน4คนแล้วจะตกกันหารกันแล้วอะคนละเท่าไหร่หัวคนละเท่าไหร่เนาะแต่พี่คิดว่าน่าจะถูกกว่าที่ไทยแน่นอนแหละเพราะพี่เพิ่งไปกินมาประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็4คนเหมือนกันน้องอายก็ประมาณ1,000กว่า
โอ้
แต่ว่าช่วงนี้เรามากินที่ฝั่งสปป.ลาวพี่คิดว่าน่าจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่ฝั่งไทยหน่อยเพราะด้วยเรื่องเรทเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าถูกกว่ากันเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราจะสั่งเมนูยอดฮิตมีอะไรบ้างไปต้องกินอะไรเป็ดย่างใช่ไหมห้ามพลาดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ ใช่ ห้ามพลาด
แล้วมีอะไรอีกบะหมี่หยกเนาะโอ้โหหลายๆอย่างเมนูที่แบบที่
ค่ะ โอ้ ใช่มีหลายเมนูมาก
เมนูยอดฮิตที่ฝั่งไทยที่เราต้องกินกันเดี๋ยววันนี้เราลองเทียบราคาให้ดูเลย
ได้ค่ะ
ว่า save ไปกันไปคนละเท่าไหร่นะโอเคปะเราไปดูกันข้างในเลยดีกว่าน้องไอปะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปลองดูเมนูอาหารข้างในกันปะ ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะบอสเดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูกันว่าที่นี่มีเมนูอะไรแบบน่าทานบ้าง
อืม อ่าจะเหมือนที
จะมีชุดไหนที่แบบเห่มือนใช
ไทยหรือเปล่า
่
แต่พี่คิดว่าน่าจะเมนูน่าจะไม่แตกต่างกันมากหรอกแต่เรามาดูเรื่องราคาดีกว่าเนาะราคาแตกต่างกันไหมอ่า
ค่ะ อืม
ถ้าเมนูก็เหมือนกัน วันนี้เราสั่งเมนูยอดฮิตต้องมีอะไรบ้างมากินนะชุดผัก
ชุดผักใช่
ใช่ไหมเรากินที่ไทยอ่ะเราประจำเราต้องสั่งอ่ะเดี๋ยวเราสั่งที่ฝั่งลาวให้ดูเนาะชุดผักเป็นชุดเล็กแล้วกันเนาะอยู่ที่
ค่ะ อันนี้ราคา69,000 กีบ
69,000 กีบถ้าเกิดที่ฝั่งลาวเรียกก็69,000
ค่ะ 69,000
กีบเนาะแล้วเราก็จะมีสั่งเป็นชุดรวมมา เป็นรวมซีฟู้ด
เป็นตัวนี้เนาะ
แล้วก็มีชุดสุกี้ MK
ค่ะ
ราคาที่ฝั่งลาวเท่าไหร่นะ
365,000 กีบ
เดี๋ยวเราจะลองไปเทียบให้ดูเนาะว่าเราแบบ
อืม
save ไปเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคไปที่เมนูยอดฮิตอีกอันหนึ่งมาก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมมา MK
เป็ดย่าง
ห้ามพลาด
<laughs> ขาดไม่ได้เป็ดย่าง
โอเคเป็ดย่างเราสั่งเป็ดย่างจานเล็กใช่ไหมราคาที่นี่อยู่ที่
ค่ะจานเล็ก 155,000 กีบค่ะ
โอเคแล้วก็อีกเมนูปิดท้ายเป็นหมี่หยก
มีหยก
เรามากันทั้งหมด4 คนก็สั่ง4ก้อนก็เป็น 2จานเนาะ
สี่คนค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรา เก็บรายละเอียดไปให้แล้วลองไปดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามากินที่ฝั่งลาวเป็นไงบ้างรสชาติอร่อยเหมือนกันไหมแล้วก็ราคาแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ก็เดี๋ยวลองมาเทียบกัน
โอเคเดี๋ยวเราสั่งพี่ๆเขาไปเลยแล้วเดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วเรา
ค่ะ อือฮึ
รีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึง
ได้เลยค่ะโอเค
โอเค ชุด
<chuckles>
ผัก
กลาง
เล็กชุดเนี้ย
โดยตัวนี้จะเป็นกลางเจ้า
เอ้ยกลางเหรอเอานี้ก็พอ
อันนี้เล็กอันนี้เล็ก
เป็นน้อย
เรากินอันนี้ก็พอมั้งเพราะว่าพี่กลัวว่าเดี๋ยวไม่กินผักกันเยอะเอาวันนี้
กินอันนี้ก็พอ
โดย
หนึ่ง แล้วก็ เป็ดใช่ไหมเป็ดจานเล็กใช่ไหม
เปลี่ยนจานเล็ก
อ่ะ
โดย
เป็ดจานเล็กหนึ่งแล้วก็
ก็ มีหยก
มีหยก สี่ก้อน
โดยถ้าเป็นจานน้อยสองเลยเนาะเพราะว่าจานน้อยจะเป็นสองถ้วย
อ่ะ ได้
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราจะโอเค
น้ำซุปเดเจ้า
น้ำซุปเอาปกติปะเนาะ
น้ำซุป
หรือว่า
ถ้าแบบ ปกติอะได้แค่น้ำเดียวใช่ไหมคะ
โดย แต่ว่าหม้อหนึ่งเขาจะได้สองน้ำซุปเจ้า
อืม อ๋อ
อ๋อเป็นสองก็ได้อ่ะอยากจะเพิ่มก็ เอาอันไหน
เอาธรรมดาก็ได้ค่ะ
เอาธรรมดาเนาะอ่ะก็ธรรมดาแหละ
เอาธรรมดาเอาธรรมดา ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคะบอสทั้งสี่อย่างที่ว่าเราสั่งไปนะคะ
เมนูยอดฮิตทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็มี
เดี๋ยว
ชุดผักนะคะชุดผักเล็กแล้วก็ชุด MK
อือหือ
แล้วก็มีเป็ดด้วยอันนี้ขาดไม่ได้และอย่างสุดท้ายค่ะมีหยกใช่ตอนนี้มาครบแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
อ่า มีหยก
มาลองชิม
ลองชิมแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นยังไงรสชาติเหมือนกันไหมแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายตอนเช็คบิลมาดูราคากัน
ค่ะ แล้วมาดูกันว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อ่ะ ตอนนี้เราขอตัวก่อน
ค่ะ
หิวมากแล้ว
หิวมาก
โอเคได้
โอเคค่ะไปลุย สำหรับเมนูอาหารที่เราสั่งกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาจะต่างกับที่ไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับชุดผักเล็กนะคะ ราคา 69,000 กีบ คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 133 บาท ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะ ราคาประมาณ 188 บาทค่ะ ซึ่งมีส่วนต่างอยู่ประมาณ 55 บาท ต่อไปนะคะเป็นบะหมี่หยกค่ะ ราคา 21,000 กีบ คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 40 บาท ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะ ราคาประมาณ 59 บาทค่ะ มีส่วนต่างอยู่ประมาณ 19 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูเป็ดย่าง ราคา 155,000 กีบ คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 299 บาทค่ะ ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะ ราคาประมาณ 198 บาท มีส่วนต่างกันอยู่ 101 บาท และสุดท้ายนะคะคือชุดซุกี้ ราคา 365,000 กีบ คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 705 บาท ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะ ราคาประมาณ 799 บาท มีส่วนต่างอยู่ประมาณ 94 บาทค่ะ แต่ละเมนูนะคะ ราคาที่ฝั่งไทยและฝั่งลาวก็จะมีราคาที่ต่างกันอยู่ไม่มากค่ะ สะดวกที่ไหนก็สามารถเข้าไปลองทานกันได้เลยนะคะ ก็ กินอิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เมนูทั้งหมดคือเป็นเมนูแบบ เด็ดๆเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 เมนูเนาะที่เราสั่งกินกันที่นี่นะคะ ก็จะมีชุดผักเล็ก 1เนาะแล้วก็ชุดซีฟู้ด MK 1 เป็ดย่างนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีหมี่หยกนะคะเป็น 4 เมนู วันนี้นะคะ ราคาที่สปป.ลาวรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 631,000 กีบค่ะ ที่เรากินในวันนี้นะ แต่ว่าราคาที่ไทยนะคะ ส่วนราคาที่ไทยก็ จะแพงกว่าที่ลาวเนาะแต่ว่าจะเป็นบางเมนูเท่านั้นนะคะ อย่างเป็ดย่างเนี่ย ที่ไทยอ่ะจะราคา 198 บาท แต่ว่าที่นี่นะคะจะราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ จะราคา 299 บาทค่ะ ก็แล้วแต่เมนูเนาะจะถูกจะแพงก็แล้วแต่เมนูเลย ถ้าเป็นราคาที่ไทยนะคะ รวมเบ็ดเสร็จ 4 อย่างที่เรากินก็จะตกอยู่ประมาณ 1,220 บาท ส่วนต่างจากที่ลาวแล้วก็ที่ไทยก็ห่างกันแค่ 50 บาทนะคะ ก็แล้วแต่เลยใครสะดวกที่จะอยากมาลองทานที่สปป.ลาวก็มาลองทานได้นะคะ หรืออยากไปลองทานที่ไทยก็ไปลองกันได้นะคะ คือที่สปป.ลาวที่มากินอยู่ที่สาขา 2 นะคะ อยู่ที่สาขาวัดนาค อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทคนิคลาวเยอรมันนะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวทางสปป.ลาวนะคะ อยากเข้ามาชิมมาทาน MK นะคะ ก็มาที่สาขา 2 ได้นะคะ หรือใครที่สะดวกจะไปสาขา 1 หรือสาขา 3 นะคะ ก็ไปทานกันได้ เดี๋ยวอาจจะทิ้งพิกัด location นะคะ สาขา 2 ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนวันนี้ ไอกับทีมงานกับ CEO ก็จะขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ขอลา FC ทุกคนไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า แล้วรอติดตามกันด้วยนะคะว่า อายและ CEO ในคลิปหน้าเราสองคนนะคะ จะพาทุกคนไปตะลุยที่ลาวที่ไหน จะไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ